สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนจ้ะ กลับมาพบพ้อกับ Ammy ค่ะ มื้อนี้ออกมาตอนค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆ มาชมวิวชมอีหยังข้างทางไปนำกันจ้ะ เบิ่งค่ะ สวนข้าวเนาะค่ะเนาะ ข้าวบาเล่หรือว่าข้าวสาลีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็พอเกี่ยวแล้วค่ะ ดอกทานตะวันเนาะค่ะเนาะ ก็มีค่ะ แต่ว่าบ่ทันออกดอกเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ Ammy สิไปกินข้าวค่ะ กินข้าวแลงจักหน่อยข้างนอกเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านก็มันฮ้อนเนาะ ก็เลยสามีเลิกงานก็เลยพากันออกมาแวะจักหน่อย เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นสวนอูวะเนาะค่ะเนาะ หรือว่าองุ่นเนาะค่ะเนาะ คันตาลายเนี่ยกะ <laughs> อดเอานะจ๊ะ สามีขับรถเร็วอยู่จ้ะ ถนนเส้นนี้ อู้ บรรยากาศดีค่ะ บ่มีรถเนาะ บรรยากาศมันนอก มันนอกค่ะ กะบ่ไกลบ้านปานใดค่ะ ตะเว็นตกดินแล้ว ใส่ละตะเว็นทางพุ้นค่ะ แล้วค่ะ พามาชมวิวบ้านนอกค่ะ บรรยากาศเฮือนซานก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ เฮือนซานเขาเจ้า มีแต่ทุ่งข้าวสาลีค่ะ อันเขียวๆ พุ้น ก็สิมีแต่ดอกทานตะวันค่ะ ช่วงนี้เนาะ จักหน่อยก็สิบานเต็มอยู่นะพี่น้อง ข้าวบ่ทันพอเกี่ยวค่ะ ข้าวบ่ทันพอเกี่ยว ช่วงนี้ก็เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางนั้นเพิ่นไถแล้ว จักเพิ่นปลูกอีหยังดอก อันเหลืองๆ นี่ก็มีแต่ข้าวสาลีค่ะพี่น้อง
ยังบ่อีก
สิไปทางพุ้นละค่ะ ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ เหลียวเห็นบ่จ๊ะ จักเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง คันฮอดก่อนกะเดี๋ยวสิพาไป อันนี้น่าจะเป็นอิหยัง สระว่ายน้ำบ่คะ หรือว่าบ้านเขาเจ้า เบิ่งค่ะ เขาเจ้ากำลังสร้างบ้าน ดอกทานตะวัน นี่แหละค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า กำลังสิมาจอดรถเด้อ จั่งเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า ไว้พ้อกันเด้อจ้าเด้อ
จ้า ตอนนี้กะฮอดร้านอาหารแล้วเนาะจ้ะ กะสั่งเครื่องดื่มอิหยังมานั่งรอเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศร้านอาหารกะเงียบๆ อยู่จ้ะ คนบ่ทันออกมาหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยนั่งข้างนอกค่ะ ข้างในเพิ่นบ่ให้นั่งเนาะค่ะ แล้วก็อากาศมันก็ดีพร้อมค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะ นี่ล่ะค่ะ อาหารออเดิร์ฟค่ะ มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เรียกน้ำย่อยจ้า อันนี้เป็นโปรชูโตครูโดเนาะค่ะ เป็นแฮมสดค่ะ แล้วก็ขนมปังย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อเนาะค่ะเนาะ เนื้อสดค่ะ เพิ่นเฮ็ดสไตล์ของเพิ่นก็คือเฮาก็เป็นก้อยนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ส่วนจานนี้เป็นของสามีค่ะ เพิ่นกินเนื้องัวย่างเนาะค่ะเนาะ โรยด้วยสลัดค่ะ สลัดหรือว่ากะหล่ำม่วงเนาะค่ะเนาะ ส่วนของ Ammy ก็สิเป็นเนื้อแกะค่ะพี่น้อง มักกินหลายๆค่ะเนื้อแกะเนาะจ้ะเนาะ กลิ่นมันหอม Ammy ว่าเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็ว่าเหม็นเนาะจ้ะเนาะ กินกับสลัดค่ะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนจ้า กินแล้วก็มาต่อด้วยของหวานจ้ะพี่น้อง ของหวานก็สิมีสองสามอย่างค่ะ รวมกันมาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นเมนูที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ เป็นเชฟประจำร้านอาหารเพิ่นก็สิเฮ็ดเมนูแปลกใหม่ออกมาให้เฮาได้ชิมกันเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสั่งมาเป็นเซตค่ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ จ้า ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ก็หาทางเมือบ้านเด้ บัดนี้ท้องอืดแล้ว <laughs> บรรยากาศก็ค่ำมืดตื้อๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปะไปนั่งรถเมือนำกันจ้า ชมวิวตอนค่ำๆเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พามาชมวิวก่อนสิกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ระหว่างทางกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศพุ้นล่ะค่ะ หม่องเฮาสิไปกะแสงไฟลิบหรี่พุ้นล่ะ <laughs> แสงไฟลิบหรี่กะถือว่าบ่ไกลปานใด แต่ว่าถ้าถนนมันคดเคี้ยวจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ วิวบ้านนอกค่ะ นี่ล่ะค่ะ Ammy ก็โดนๆจั่งได้ออกไปนอกบ้าน ก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายอิหยังให้หมู่ให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คันซั้นก็สิมีแต่พาไปเก็บผักเก็บหญ้าเลาะบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิมีแสงไฟแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ คันบ่มีบ้านคนเขาเจ้าก็บ่ได้ติดตั้งหลอดไฟให้ดอกจ้ะเนาะ อยู่ต่างแดนก็บ่ถือว่าเลิศหรูอลังการค่ะพี่น้อง ก็พออยู่ค่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่ การใช้ชีวิตก็ปกติค่ะ บ่ได้ดิ้นรนมากมายเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ มาชมวิวรับลมเย็นๆไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ หม่องบ่มีบ้านคนก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง รถเรือก็บ่ค่อยมีดอกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ Ammy ก็ได้กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นสามีสิเฮ็ดงานค่ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คันซั้นก็คือว่านั่นล่ะ บ่มีคลิปให้หมู่ให้พวกได้เบิ่ง ก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันเด้อจ้ะเด้อ ฟังดนตรีไปจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็บ่รู้สิเว้าอิหยังเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปก็บ่ได้เว้ามาพากย์เอาทีหลังมันก็บ่อันนั้นเด้จ้ะ มันก็บ่คือตอนเราถ่ายคลิปเนาะ ตอนถ่ายคลิปก็อาจจะพากย์นั้นพากย์นี้แต่ว่ากว่าสิมาตัดต่อได้ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดคลิปบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้องกำลังสิเข้าหมู่บ้าน Ammy ก็สิเริ่มมีแสงไฟเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ติดหลอดไฟหลอดอิหยังให้ก็คือบ้านนอกของ Ammy อยู่ประเทศไทยนั่นล่ะจ้ะ <laughs> บ่ต่างกันจั่งว่าพออยู่อยู่ค่ะบ่ได้ปรับตัวยากปานใดเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชม กันยาวๆจนฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ Ammy ก็มื้อใด คันมีเวลาก็เดี๋ยวสิแวะไปหาเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะก็อย่าน้อยอกน้อยใจคือเก่าจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็อิ่มหลายหลายจ้ะเพิ่มความอ้วนไปเนาะค่ะกินของหวานไป2แก้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะก่อนสิเข้านอนเนาะค่ะพามาชมวิวค่ะมีแต่แสงไฟลิบหลีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ รับลมเย็นๆมื้อนี้เย็นดีอยู่จ้ะพี่น้อง ก็คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนเด้อจ้ะเด้อนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะเพื่อนๆทุกคน ขอให้ตื่นมาก็มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ หาทำการทำงานเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า